โอ้โหวันนี้น้าเล็กได้หม้อเก่ามาอีกใบหนึ่งฮะหม้อพังแล้วฮะ หมดสภาพแล้ว ของที่บ้านเองฮะ ไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะสภาพ เนี่ยฮะเนี่ย ไม่ไหวละนะหมดอายุการใช้งานแล้วจะทิ้งก็เสียดายเพราะฉะนั้น เรามาหาอะไรทำกันดีกว่านะ สวัสดีครับช่วงไอเดียเก๋ๆกับน้าเล็ก หม้อใบเก่า เอาวางไว้ที่บ้านนานแล้วนะดูฮะก้นทะลุแล้วหมดสภาพแล้วนะ มันไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนะข้างๆของเราเนี่ยรูปทรงหรือว่าโครงสร้างเขายังดีนะ พอที่จะทำให้เราสามารถที่จะเอามาปลูกต้นไม้นะ ของเราได้ ก็มาดูกันนะว่าไอเดียเก๋ๆคำสำหรับน้าเล็กวันนี้จะทำอะไรดี เนี่ย ดีกว่าที่จะทิ้งไปเป็นขยะนะฮะ ก็ฝากไว้สำหรับหลายๆคนที่ นะชอบ งานสร้างสรรค์งาน DIY หรือว่า เป็นการ เพิ่มอาหารสมองนะให้สมองเนี่ยได้คิด ได้มีการริเริ่มมีการสร้างสรรค์ สำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะวันน้าเล็กจะทำอะไรดีก่อนอื่นเราก็มาดูหม้อของเรามาวิเคราะห์นะว่า เราจะปลูกอะไรดี สำหรับหม้อใบนี้ น้ำก็สามารถทะลุได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่า น้ำจะขังนะ เห็นไหมความแข็งแรงของเขาแน่นอนคงทนแน่นอน ฝา เราจะปิด เราจะไม่ปิดเนี่ยเราจะ แง้มไว้อย่างเงี้ยนะก็จะเก็บไว้เป็นส่วนประกอบด้วย ก็เป็นหลังฉากของต้นไม้ดีกว่า ดินที่เราจะใส่เราต้องหากระถางมาวางดีกว่าที่จะใส่ลงไปในนี้เลย นะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปในนี้เลยอาจจะควบคุมไม่ได้ดินอาจจะไหลลงข้างล่าง อะไรก็จัดการแล้วฮะนะ นี่ ก็ตัดพลาสติกเนี่ยขวดพลาสติกเราเนี่ยขวดใหญ่ลงไปเนี่ย สามารถใส่ลงไปได้ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวแล้วก็ใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้วัวไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าไม้ของเรามีปุ๋ยแน่นอน เนี่ย ใส่ลงไป พลาสติกนี่นะเล็กก็เจาะรูเรียบร้อยแล้ว4ด้านเลยเพราะฉะนั้นน้ำที่ใส่ลงไปจะไม่ขังแน่ สำหรับไม้ นี่ไม้ก็เป็น ลิ้นมังกรครีบปลาวาฬนะ ถ้าเราเอามาใส่วางมันก็จะตัวนี้เป็นหลังฉาก ช่วยพยุงใบไม้ของเรานี่สวยๆ ให้ดูสวยงาม เดี๋ยวจะลองปลูกดูเป็นไงฮะเบื้องต้นก็ใส่แค่นี้แล้วนะ ทีนี้นะเล็กก็มี ตัวตุ๊กตาหนึ่งตัวนี่เป็นทหารเรือด้วย วันทยหัตถ์ตะเบะอยู่นะ อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะ น่ารัก ก็เสร็จแล้วก็จะเอาหินเนี่ย ช่วยพยุงช่วยเนี่ยนะ ป้องกันไม่ให้เขาล้ม ใส่ไปฮะมีหินก็ใส่ไปช่วย นะ อย่างน้อยไม่ให้ดินมันกระเซ็น ก็เป็นองค์ประกอบให้มันมีความแข็งแรงนะเนี่ย ก็ดูน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง ใส่ไป ก็พอดูได้ฮะนะประมาณนี้ เนี่ยน่ารักน่ารัก ก็ถือว่าเป็นการจัดสวนเล็กๆน้อยๆนะ จาก วัสดุอุปกรณ์ที่เรามี ให้ดูรอบๆเป็นไงฮะ สวยไหม เนี่ยเราก็สามารถที่เอาไปตั้งโชว์ได้ไม่ว่าจะเป็น โต๊ะทำงานหรือว่า มุมสวนมุมของบ้านได้หมดฮะ เพราะว่า ต้นนี้ต้นลิ้นมังกรถือว่าเป็นไม้มงคลเป็นไม้ฟอกอากาศ สามารถที่จะอยู่ในอาคารอยู่ในออฟฟิศได้นะให้ออกซิเจนตลอดเวลาแถมยังดูดสารพิษด้วย นี่แหละฮะไม้ดีๆถ้าเรา รู้จักที่จะปลูกรู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์นะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ
นะหลังจากรดน้ำดูก็ใสสะอาดดูดีนะ สวยงามดูเท่เลยฮะดูทหารเรือเราเฝ้าไว้อย่างดีเลย เราสามารถที่จะวางได้ทุกที่ฮะเพราะว่าไม่ต้องกลัวเวลารดน้ำเห็นไหมฮะ นี่เรามี ถาดรองน้ำที่ รั่วออกมาก็สามารถ รองรับได้ไม่ต้องกลัว สวยทุกมุมฮะสวยทุกมุม นี่ อ่ะครับผมก็ฝากไอเดียเก๋ๆไว้สำหรับ ช่องกิตนัยสารพี ใครที่ชอบไอเดียเก๋ๆก็ตามกันมาครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันผมสวัสดีครับ